ตัวนี้ก่อนแล้วกันเพื่อความสิริมงคลในชีวิตเนี่ยอีก20เราจะได้ในนี้หรือเปล่า โอเค
ขอให้โชคดีนะ
ขอให้โชคดีนะ ได้อย่างน้อ ไม่ได้อะไรหรอกไป เรามาลุ้นโลหน้าดีกว่า ไป บรรลุเป้าหมายเรียกใครวะ
อุทิศแก่เหล่าดวงวิญญาณ
มาอีกแล้ว
อย่า
อย่าเหี้ยอะไรแล้วมึงหยุดมาได้แล้ว
เสียงรบกวนหายไปได้สักที
พอได้แล้วลีน่าเลิกออกมา นี่ แล้วทำไมต้องเป็นเศษสี่ก็ไม่รู้นะ แม่งต้องให้กูเติมเพิ่มแน่เลย
ขอให้ฝันเป็นจริง
เอาเลยเหรอไม่ได้กล่าวอะไรเลยนี่เล่นที่เผลอ เล่นที่เผลอ โอ้ยทองเก๊ ไป โอ้เก๊อีกแล้วอีกแล้วทองเก๊โอ้ยเศร้าเฮียแม่งลอกร้อยจริง ขาดอีก4 ใบ <laughs> ทำยังไงดีวะแพ็คอะไรนะ อันนี้ มันต่ำสุดมันคือ700 บาทไงแก ต้องเติม20 ใบ เพื่อ
ข่าวดีเพียบเลยค่ะ
มีข่าวดีเพียบเลยค่ะ
อะไรอยู่เหรอคะ มีทุกอย่างเลยค่ะ ดูเหมือนจะมีจดหมายมาส่ง
ดูเหมือนจะมีจดหมายมาส่งนะคะ
สวัสดี
แม่งจะได้ตัวหาอะไรวะเนี่ย
ขอให้ฝันเป็นจริง
<laughs> เสียง ไม่ออกให้ก่อนด้วยนะเส้นตัวเหลือเกิน ตัวอะไรก็ไม่รู้
อ่านหนังสือหน่อยนะ
อ่านหนังสือหน่อย
ตั้งใจเรียนด้วยก็ดี
ตั้งใจเรียนด้วยก็ดีไม่ ใครอีกเลยเนี่ย
แล้วมาดูการแสดงของฉันกันอีกนะ
แล้วมาดูการแสดง
จงเงี่ยหูฟังเสียงจากธรรมชาติ
ใครวะ
แต่ช่างอันเที่ยงธรรม
ตาช่าง
และดาบแห่งความยุติธรรม
Juri
จะสถิต
เย่ทีมเวทกูมาแล้ว แล้วเหลือเศษอีก10 ใบเท่านั้นเกมชีวิตมันก็ต้องเปิดอ่ะแล้วมันก็แบบว่า เกลือ โอ้ชีวิต ไม่มีมาให้กูหน่อยเหรอ ทองเก๊อ่ะ จะบ้าตาย อ่ะนี่10 โลไป
ขอให้ฝันเป็นจริง
โอ้โห ไตกูยังอยู่ปะเนี่ย อ่ะ
เดี๋ยวก็มีเรื่องดีๆเกิดขึ้นน่ะ
อีกสักหน่อยอีกสักหน่อย เดี๋ยวแกมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นน่ะ
อย่า
อยากเป็นร่างเอาเมื่อกี้ไม่ได้ขึ้นเงาไม่ใช่หรอทำไมได้อ่ะ กูต้องไปลงดันเวทด้วย <laughs> ชีวิต แล้วกูมีตัวอัพไหมเนี่ย โอ้โห เยอะเยอะ เยอะ 20ต้องการแค่30ไปไหม เราต้องไปฟาร์มให้นางอีก เจกูมีปะเนี่ย เอานางลงตีก่อน เอานี่ ไป ไปค่ะ ไปละ เราจะไป ว่ายน้ำเป็นไหม น้ำ10นะเรามีเท่าไหร่นะเศษ
โย
ยอ ลงจนหลอนอีกแล้วกูชีวิต
โย
เฮ้ย
ว่ายน้ำเป็นไหม
ว่ายน้ำเป็นไหม อย่าไม่เต้
ว่ายน้ำ
ว่ายน้ำเป็นไหมกูลงจนหลอนมาแล้วตัวเวทกูเยอะ เอาไปเลยเจ๊
ถ้าไม่พอใจ
เขาใส่อะไรกัน เขาใส่เซตเอฟเฟกค่ะ เซตเอฟเฟกที่เป็นอัตราคีด้วยเหรอต้องขี่เหรอ ไม่ต้องขี่ก็ได้มั้ง ขอเอาไปซิมตาหนึ่งเพราะว่ามันต้องลงแล้ว10แล้ว ขอซิมเบิ่ง ขอซิมเบิ่งแน่
ก่อร่างความยุติธรรม
โอ้ย speed หายไม่มี speed มีป้องมีเซตที่เป็น speed ไหมเนี่ย มีอันที่เป็น speed ไหมนะ มีอยู่2ตัวอีกเสื้อ ชีวิต ไม่มี speed อันนี้มี speed แต่พลังโจมตีจะหายไม่เป็นไรมั้ง มาลองเฉยๆเราก็เหมือนเดิมนะโอโจด้วย นี่ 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 ไป ไทโอช่างมัน เอาไว้ที่หลัง โอ๊ยจับ skill อะไรก็ไม่รู้อะ ติงตองมาก
ลองอันสูงส่งของ
ที่ตอน speed เยอะกว่านี้ไม่ได้เปิดก่อนนะ เอ้า
นักล่าสีขาว
ตัวหลับตัวตีปกติหลับนะ
อยู่ต่อหน้าแล้วขอจงมอบพรให้แก่พวกเรา
โอเค โอ้แต่โดน cancel นี้ไปแล้วอ่ะพลับ
ยังห่างไกลนักกว่าจะคู่ควรกับคำชื่นชม
อุตส่าห์มีต้านผล
ทดลองของข้า
ต่อต้านไป ก็มีแต่ทำให้เรื่องแย่ลง
ไม่ก็
เริ่มการตัดสินคดี
โอ้ ตายเลยเหรอ
ยังห่างไกลนักกว่าจะคู่ควร
มันแรงจังอะ
จะลงทันความชั่วร้าย
กับคำชื่นชม
ไม่นะ
จะลงทันความชั่วร้าย
ยังห่างไกลนักกว่าจะคู่ควรกับคำชื่นชม
Juri ก็ได้
เลือดของฉัน
ไม่
ความยุติธรรม จงลืมตา
เฮ้ยติดไหม
ขาวเอ๋ยมื้ออาหารของ
ติด อะไรไม่รู้แต่ชนะ
ไม่พอใจก็เชิญไปยื่นอุทธรณ์
ถ้าไม่พอใจก็เชิญไปยื่นอุทธรณ์
รักษาไม่มีวันกลับคำ ขัดขืนไปก็ไร้ความหมาย
เอ้ยติดทุกคนเลย
ยังห่างไกลนักกว่าจะคู่ควรกับคำชื่นชม
ติดแทโอ ฆ่ามัน ฆ่ามันเดี๋ยวนี้ฆ่าเทโอมันเดี๋ยวนี้ เทโอ46โอ้เกิน
ข้ามองเห็นความตายของเจ้า
จะผ่านแล้ว ลุงกูไม่มีประโยชน์เลยเลย
สะท้อนในตาของข้าและเจ้า
ความฝัน แสนน่าเบื่อ
เทโอมาตาย
ยังห่างไกลนัก
เราไม่ได้ทำอะไรเลย
กับคำชื่นชม
นี่ถึงตาเทโอของฉันนะ นี่สลายไปซะ ปาด ตรูม เป็นไงล่ะ
กระจอกชะมัด
จบแล้ว
นักล่าสีขาวเอ๋ย
โอ้ไม่น่าหลับสี่เลย
มาถึงแล้ว
โอ้ยเราอย่ากดดำเนินการต่อเราต้องกดบรรจงกดด้วยตัวเองอะ ต้องได้สุ่มเจอคนดีๆ โอ้แพ้อีกแล้ว
1 million zillion jillion dillion cotillion times later.
โอเคปิดจ็อบ